สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้พี่รันจะ พาทุกคนมาฟังเพลงนะคะ ดาวเรืองดาวโรย ดูรอยโดยผู้ร้องนำโดย เด็กหญิงอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะคะ ร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยน่ารักมากค่ะ พี่รันก็ไปเจอคลิปนะคะของคุณครูนะคะณภาพรอุ่นชัยนะคะ ขออนุญาตคุณครูนะคะ เอามาลงให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้ชมได้ฟังกันนะคะ โรงเรียนบ้านนายุงนะคะ กิจกรรมดีๆ ที่อุ๋งอิ๋งเอ่อ เล่นและก็ทำสมัยตอนเป็นเด็กๆนะคะ มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ดาวเรืองดาวโรยนะคะ ในสไตล์ของพี่รันนะคะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ตอนทำนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง
อ้าว
ชื่อข้าเฟืองเรื่องลื
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะคะ
อ เป็นดาราหน้า
โอ้ย ดาวเรืองดาวโรย
ปกหนังสือ เอ
เอิงเอิ
อเออ
งเดี๋ยวได้ฟังใหม่
ข้า เปลี่ยนชื่อเป็นแวว ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง
นี่
ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ
อุ๋งอิง
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเรื่องเรื่องรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพรวพราวคำเยือนย่อเออออกกันเกลียวกราว เออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจา ข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาได้ไป ท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนามแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเออเอย เรียกอีมา ดาวโรย พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา น้ำดาวเรืองหรือน้ำแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข้าวกับน้ำ น้ำดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเอยเรียกอีมา ดาวโรย ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ อีลาของเรานะคะ อุ๋งอิ๋งของเราสุดยอดมากเลยค่ะ ดาวเรืองดาวโรยนะคะ เพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ศิลปินลูกทุ่งนะคะ ราชินีลูกทุ่งที่เสียชีวิตไป แล้วก็ยัง อยู่ในใจของแฟนเพลงลูกทุ่ง ตลอดกาลนะคะ อุ๋งอิ๋งของเรา ร้องได้หลายแนวหลายสไตล์นะคะ สุดยอดมากค่ะอุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณมากนะคะ คุณครู ขอบคุณมากนะคะ คุณครูณภาพรอุ่นชัยนะคะ โรงเรียนบ้านนายุงนะคะ อำเภอเขมราชนะคะอืม ขอบคุณนะคะ ที่เป็นครูคนแรกของอุ๋งอิ๋งของของเรานะคะ แล้วก็ สานต่อนะคะ อุ๋งอิ๋งก็สานต่อแล้วก็ฝึกฝนมาจนถึงทุกวันนี้ จนได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นธิดารำเพลินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดมากค่ะ รักเธอนะคะ เทใจให้เธอเลยนะคะ ดาวเรืองดาวโรยในสไตล์ของพี่รันนะคะ ขออนุญาตคุณครูนะคะ ขออนุญาต โรงเรียนบ้านนายุงนะคะ เอามาลง บางช่วงบางตอนสิ่งดีๆที่ กิจกรรมดีๆทางโรงเรียนได้ทำนะคะ แล้วก็ได้สนับสนุนอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ได้ เติบโตแล้วก็ เดินรอยตาม ฝันของตัวเอง แล้วก็สร้างฝันของตัวเองจนถึงมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็สำเร็จนะคะสำเร็จ ได้อย่างสวยงามแล้วก็สุดยอดมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณครูและขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะคะที่ช่วยดูช่วย สานสานฝันแล้วก็ช่วย อีหลาของเฮาค่ะแบน้อยของเฮาเนี่ยค่ะตั้งแต่นะคะเล็กๆตั้งแต่อยู่โรงเรียนชั้นประถมนะคะอุ๋งอิ๋งของเราตั้งแต่ประถมนะคะปปสองปสามปสี่นะคะน่าจะปสี่ปสี่ปห้าปหกค่ะน่าจะปอ่านี่น่าจะปปห้านะพี่รันว่านะอายุประมาณนี้นะคะแล้วอุ๋งอิ๋งของเราก็ หน้าตาก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะสุดยอดมากยังยังยังใช้ได้ยังยังน่ารักนะคะยัง แววตายังใสซื่อเหมือนทุกวันนี้ทุกวันก็แววตาใสซื่อ เล่นนะคะลูกเล่นลูกชนมีเยอะแยะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เขาให้กำลังใจพี่รันน่ารักมากเลยค่ะเป็นยังไงมั่งคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่รันนะจ๊ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตคุณครูนภาพรอุ่นชัยนะคะและโรงเรียนบ้านนายุงนะคะอ่า เอามาลงให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้ชมได้ฟังกันแล้วก็เวลาพี่รันขึ้นไลฟ์ก็มาให้กำลังใจนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งก็จะ เป็นต้นแบบที่ดีของสังคมเราควรสนับสนุนนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลก พี่รันว่าตอนนี้ อุ๋งอิ๋งมี มี เอฟ ซี ของอ่ากลุ่มของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์รุ่นอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะคะอ่าที่อยากจะฟังเพลงของแม่ผึ้งนะคะโดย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 ที่ให้อุ๋งอิ๋งร้องนำนะคะ สุดยอดมากขึ้นเวที เมื่อไหร่ที่ไหน อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี จะร้องขอให้อุ๋งอิ๋งร้อง เพลงนะคะแม่ผึ้ง ตลอดเวลาเลยนะคะนี่พี่รันก็เอามาให้ฟังนะคะดาวเรืองดาวโรยของพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่รันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะกิจกรรมดีๆที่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 ยังมีให้อยู่แล้วก็ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะ ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะดัง ใช่ไหมคะอุ๋งอิ๋งตอนนี้ดังดังสุดๆนะคะ ดังเป็นพลุแตกปังๆเฮงๆนะคะขอให้ สะสมความดีสร้างความดีต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอรักๆเลิฟค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ